นายกออกมาภูมิใจแหละอ้าวการท่องเที่ยวเมืองที่น่าเที่ยวนะครับและเมืองน่าเที่ยวก็ไม่ใช่เมืองหลักเมืองท่องเที่ยวที่เราคุ้นหูกันก่อนหน้านี้เมืองท่องเที่ยวสามอันดับแรกคือแม่ฮ่องสอนตรังและอยุธยามีคนเข้าไปจองห้องพักมากที่สุดเลยครับ
ค่ะ
นายชัย วัชรงค์ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาบอกครับว่าข้อมูลแนวโน้มการท่องเที่ยวในประเทศไทยจาก Airbnb นะครับแพลตฟอร์มการจองห้องพักยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวปรากฏว่าเลือกจุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดน่าเที่ยวเนี่ยที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลักได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเป็นแนวทางตามการกระตุ้นการท่องเที่ยวของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั่นเองที่ต้องการขยายจุดท่องเที่ยวในประเทศให้มีจุดขายที่หลากหลายสามอันดับแรกอย่างที่ผมนำเรียนไปครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตรังและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้รับความนิยมค้นหาข้อมูลเข้าพักมากที่สุดนั่นเองครับท่านนายกบอกว่าการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ร่วมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอย่างทันสมัยแบบนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และเป็นการวางรากฐานให้กับประเทศไทยให้มีความพร้อมสู่ยุคดิจิทัลที่สมบูรณ์พร้อมทั้งเป็นโอกาสในการผลักดันให้เป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวของภูมิภาคแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยนะครับ